สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ้อกับพ่อบ้านสายเดินอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับลิงก้าวลิงเกื้อครับ บ่ได้ไปดอกโรงเรียน
น้องเกลือหยิบมากิน
<laughs> โควิดระบาดตลอดเลย
น้องเกลือหยิบมากินละ
เดี๋ยว กินโลดลูก <laughs> ของเด็กน้อยมีไส้กรอกครับกับโบโลน่าให้เพิ่นมื้อนี้ เพราะว่าทางพ่อบ้านสายเดินกินตำบักหุ่งกับนี่ครับ นี่
พระดูอมก่อนเลย
นึ่งปูนาครับแซ่บๆนะ กินให้พี่น้องเบิ่งมามาครับมาแซ่บๆนำกัน ตอนนี้เอาติ๊บบักใหญ่ครับนี่ครับ ต้มไก่ดำ ถ้าแม่แล้วว่าเอาไปกินนำแหน่เพิ่นว่า เออเอามา <laughs> โอ้ยเอาเขาของเขาไว้ทางล่างซะไว้ทางเทิงกีด นี่ ครับ มามาแซ่บๆนำกันครับข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงมื้อนี้ ครับผม <laughs> กิน น้ำจิ้มก็มีครับจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยว ใส่ตำบักหุ่งซะก่อน ขาดบ่ได้อีหลีครับ เมนูทุกอย่างเลยต้องมีตำบักหุ่งนำ
เผ็ดไหม เผ็ดไหมปะ
หืม ไม่เผ็ด
วันก่อนเพื่อกินอันนี้ไปด้วยเผ็ดมาก
เนี่ย
เผ็ดมากไม่หายเผ็ดเลย
อืมครับ
ไม่เอาเนื้อ
นี่ยังครับเนี่ย
ไม่เอาเนื้อ
ก็เนื้อใส่กล่อง
อ๋อ ฮะบ่กินปะ
เอาหนัง
เอาแหลมๆมันออกครับ
เอาหนังไส้กรอกอย่างเดียวปะ
ครับ
ดู
ปู
ปูนา หนึ่งปูนา ไปใช่แล้วครับ เบิ่งล่ะ ต้ม มันเป็นไข่เข่านะครับ เป็นไข่เข่าเด้นี่ ไข่ที่มันบ่ฟัก แต่ว่าบ่ได้เป็นไข่ลูก นี่ครับ
ให้ก็เอาไหม
จ้วงจ้วง
อีกนิด จัง
น้องเกลือเอาน้ำมาให้
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
เหลือแต่เนื้อ
ซีฟู้ดก็แซ่บครับ
จิ้ม
ไม่รับเปิด เปิดได้อยู่บ่ ครับ ตัวหน่อยนี่ใส่เลยครับ เอาสองออกหน่อยหน่อย
ต้องไม่ชอบท้องมันล่ะ
ครับ ก็เอาออกครับผม
ขอหน่อยค่ะ
ครับ มันดีครับ กินหากินบ่ได้ง่ายๆได้ครับ ปูนาที่ซุมื้อนี้ หายากแฮง
ต้องเอาปูออกหน่อย
อันนี้ให้อ้ายกับน้องหามาให้ครับ
เอาปู
เอาออกไปทางไหนครับ
เอาส้มตำออก
เอา
เอาส้มตำออกขึ้น
เอาไปใส่แล้ว เอา
จิ้มไง
เอาลองเบิ่ง <laughs> ยิ่งเกลืออยากจำตำบักหุ่ง
น้ำเหรอ
เปิดน้ำเหรอ
ระวังถือกล่องให้ลูก เฮ้ย มานั่งพี่ มานั่งพี่เร็ว แซ่บปะ <laughs> เผ็ดปะเนาะ ตำบ่เผ็ดครับ ผักกรอบๆ สดๆ เผ็ดก็จะกินได้ลูกเด้อ กะคุณ สุดยอด มานั่งลงมา ครับบ่ครับ มานั่งเร็ว นี่เด้พ่อซื้ออันนี้มาให้กินเด้ เอาไข่บ่ แซ่บเด้อลูก โอ้
โอ้โห ไม่เอาอ่ะ มันมีน้ำ
บางอันก็เป็นน้ำครับ นี่จังซี่ใสครับ
ไม่ใส่
สวยงาม
ดูไปดูมาเริ่มเหม็นขึ้น เริ่มเหม็นจะอ้วนแล้ว
แม่นหยังครับ
นี่ไงไข่ที่ป้าบอกมีน้ำด้วย
โอ้ยบ่มีดอก
มันเหม็น
เอาอยู่บ่ น่ะ เอาบ่ เอาบ่
โอ้โหโคตรเหม็น
มาบ่พอเอาเอง
โคตรเหม็น
จักเหม็นอยู่ซะ ตัวใดมันใหญ่แล้วก็เอาขามันออกครับ ห่วงสุขภาพฟันเฮาเนี่ย ระบบย่อยอาหารเฮาเนี่ยนะครับมันแข็ง คันผู้ใดแข้วดีก็ยำเบิดโลดครับเนี่ย ดังกอแกกอแกกดีขนาด อันตัวผู้ตัวแม่เพิ่นจะเบิ่งท้องมันมั้งครับนี่ อันนี้น่าจะตัวผู้ เนี่ยมันมีอันนี้หน่อยนี่ครับนี่ตัวผู้ คันตัวแม่มันน่าจะ เต็มๆนะครับใช่ล่ะเบิ่ง เดี๋ยวนี่ ตัวแม่เห็นบ่ครับมันจะ ท้องมันจะเต็มๆฝาปิดท้องมันน่ะบ่ฮู้ว่าคืออิหยัง
ตั้งดูไง
ครับ
ดู มา
นี่ครับเดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะตัวใหญ่ก็ได้ <laughs> ยำบ่ได้ครับ กล้ามนี่แห้ง
ป้าครับ
ครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ไอติมอะไรเผ็ดที่สุด
ฮะ
ไอติมอะไรเผ็ดที่สุด
ไอติมพริก
ไม่ใช่
ไอติมอะไร
ไอติมจุ่มน้ำมาเผ็ดมาเลเซีย
โอ้ย ไอติมจุ่มมาม่าเผ็ดมาเลเซียเพิ่นว่ะ
เห็นใน TikTok เขาบอก
นะ
เขาเคยดูไหม
หืม
เคยดูไหม
ไม่เคยดู
ก็เคย
บ่
วันก่อนไม่เคยค่อยเคยดู
อืม
ฟังดูนั่น กินเลยเนี่ย
กินเลยครับ
นี่ ดู
ครับผม
ป้าคิดว่ามันมีโบโลน่าไส้กรอกไหม
มี
เนี่ย
มีครับ มานั่งเร็วลูกเร็ว อืม
แล้วอันนี้ล่ะ
ไงครับ
ฮะ
มี
อืม
เอานั่งลงเร็ว กระดองมันก็กินได้อยู่ครับข้างในก็มีเนื้อมีอย่างเดียว นี่ไข่มัน อืม กินดีๆลูก
ทำไมป้าไม่พูดด้วย
อืมเดี๋ยวจะบอกดอก
ไอติม นี่ก็ดูไอติมจุ่มมาม่าใส่หน่อยดี
อืม
ไอติมใส่
ลูกชายว่า พ่อคือบ่บอกว่าจ่วงว่าซั่น เอาซั่น คำใหญ่ครับจ้วงจ้วง
<laughs> ตลก
จะลงยังครับ
ฮะ
แต่หลวงพ่อบอกว่าจ้วงจ้วงว่ะ
ป้าดูพี่ก็ดูดาบ
ครับผม
ป้าครับ
ครับ
เรื่องบอกคนอื่นไหมว่าป้าซื้อเค้กไหนให้เกลือ
อืมไม่ได้บอกนะ
ซื้ออะไรเหรอ
ทำไม เค้กไหน
เคสโทรศัพท์
เนี่ยพี่ก็ดูนี่ นี่ เค้กสีแดง
เป็นหยังเนาะ นี่ครับ แจ่วซีฟู้ดนี่แหละ แบบใดก็ได้ครับ แล้วแต่มัก แซ่บครับนี่ อันนี้ปูนึ่งแล้วครับ ปลอดภัย ตำบักหุ่งกับบ้านๆ นี่แหละครับ บ่ได้ใส่บักเขือส้มนำเด้อมื้อนี้ บักเขือส้มเบิด <laughs> จ้วงเลย มา ข้าวเหนียวยัดมึงได้จักบาท ได้อยู่ <laughs> มันอยู่ เฮ้ย สุดยอดหลาย จะขำพอได้ที่แล้วลูก อ้าว อย่าหัดขำเลย
อิ่มแล้ว
เนี่ย อิ่มหรือบ่
อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวจะมากินต่อ
เอา เหลือผู้เดียวครับ ให้เลาหาให้มื้อฝนตกต่อกันสองสามมื้อนะครับ <laughs> มันบ่ทันมีเวลาเฮ็ด ก็เลยใส่ช่องฟรีซ น็อกมันใส่ช่องฟรีซไว้ซะก่อน มันจั่งค่อยบ่ตาย โอ้ย มันจั่งค่อยบ่เน่า เว้าผิด ใส่ช่องฟรีซนี่จั่งใดก็ตายครับ บ่ยังดอก
เอามันก็ว่าไปได้
แต่มันจั่งค่อยบ่เน่านะครับ พอเอาออกมาจากช่องฟรีซเอามาใส่น้ำ มันก็คือจั่งปกติเลย คือจั่งคือเก่าครับ แต่มันบ่ติงซื่อๆ เห็นบ่
บะดื้อ
ครับ
บะดื้อมา
เกื้อกูลเด้อ กำ นี่กำยังไงครับ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ เวลาสูบบ่อ สูบสระหาปลานั่นนะครับ มันมีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้แต่กี้ หอยจั่งซี้ก็หอยโข่ง หอยปัง อันดังไฟขึ้นแล้วก็ปิ้งครับ ปิ้งบักหอย ปิ้งกะปูกินข้างสระทีนี้ ซุมื้อนี้แล้วพร้อมครับ บ่มีแล้วล่ะบรรยากาศนั้น เพราะหยัง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ใช้สารเคมีนะครับ หอยปูมันก็เลยตายเบิด มันบ่อยู่ <laughs> หรือเฮากินเบิดก็บ่จัก <laughs> ตัวสุดท้าย ปูตัวสุดท้าย <laughs> ใส่น้ำตำบักหุ่งนำ ซีฟู้ดนำ สุดยอด มันดีครับ สุดยอด มาลูกมาแล้วเด้ เกื้อกูล ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วครับ เบิดเกลี้ยงเลยมื้อนี้ <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปช่องพ่อบ้านสายเดิน จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe นะครับพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับผมจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปอีกนะครับสำหรับมื้อนี้พอแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
มานี่มานี่ไม่เห็น มาตรงนี้นั่งลง
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
บ๊ายบ
ครับ
ครับ
บ๊ายบาย
าย
ยู